เอาสวัสดีครับอ่ะวันนี้มาที่ วัดภูถ้ำสิมนะครับเนาะ ตำบลกุดชุมนะครับอำเภอกุดชุมยโสธรเนาะ พามาไหว้พระแล้วก็พาขึ้นบนเขาเนาะ ไปชมถ้ำต่างๆเพิงหินแล้วก็มาพามาไหว้พระเนาะ เดี๋ยวอันดับแรกพามาชมพระใหญ่เนาะ ที่วัดภูถ้ำสิมนะ บริเวณรอบๆก็ร่มรื่นดีนะครับเนาะ มีต้นไทรมีกุฏิวิหาร นะครับกุฏิก็จะสร้างใหม่แล้วก็สร้างเก่านะของหลวงปู่เพ็งอาชิโต อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำนะครับเนาะ เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบน ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดเก่า เป็นโขดหินชะง่อนหินเนาะ เป็นแท้งน้ำนะครับเนาะ ต้นมะค่านะครับเนาะ ข้างบนก็จะเป็น หน้าผาแล้วก็มีพระพุทธรูป